คือมันรองรับได้หลายอย่างเนี่ยจะนั่งทำงานใน iPad ใช่ป่ะพี่ชายมันก็มีแบบ ที่วางแขน proper เขียนหนังสือได้ หรือว่า even ว่าใช้แบบแล็ปท็อปนั่งทำงานเนี่ยก็รู้สึกสะดวกหรือว่าแบบจะแค่เอามานั่งเนี่ย อ่านหนังสือ ก็รู้สึกมันแบบสบายอะ ฮัลโหลทุกคนของมาส่งแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมา unbox กัน 1 2 3ว้าว
เอ้า ตกลงว่า
สั่งเด็กมาส่งไม่ใช่ วันนี้นะคะ สั่งซื้อเซ็ตหมอนอ่านหนังสือชื่อ Sitwell มาจากแบรนด์ Chowa เหมือนเดิม เดี๋ยวมา unbox ให้ดูเพราะว่าคราวที่แล้วเราก็เคยซื้อของจาก Chowa มาแล้ว แกะแล้วมันฟูฟ่องมาก เดี๋ยวมาดูรอบนี้ว่าฟูแค่ไหน
พูด Chowa
โอ้ยน้ำลาย
โอ้น้ำลายยืด
Chowa
พูดสิ Chowa
Chowa อ่ะโอเค พร้อมอย่างน้องนิม ไหนนั่งทับสิ ไหนสบายไหมนอนลงไป
นอนเลย
สบายไหมคะ บอกกูดิสบาย
สบายไหม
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 <laughs> โอเค เดี๋ยวคิดว่าจะใช้ก่อนสักแบบ
มันเป็นมันเป็ด
อย่างน้อยสักเดือนหนึ่งอะแล้วเดี๋ยวค่อยมารีวิวว่าแบบรู้สึกยังไงบ้าง
มี ไม่ครับ
ครับ
มันเผ็ด
Hi Welcome back ค่ะทุกคน <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKorHerของเรานะคะ วันนี้ แกะของใหม่มาได้เดือนนิดๆยังไม่ถึง5อาทิตย์ดี แต่ว่าคิดว่าถึงกาลเวลาที่เหมาะสมที่จะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเซตหมอนอ่านหนังสือจากแบรนด์ Chowa ซึ่งเราอ่ะเคยมี หมอนพิงแล้วตั้งแต่ก่อนคลอดเว้ยทุกวันนี้ยังใช้อยู่เลย เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดู ตอนนี้มาใช้แบบ เอาไว้อ่านหนังสือที่บ้านเหมือนกัน แต่ว่า อันตัวเก่าอ่ะรู้สึกว่าจะเอาไว้แบบนอนกอดสบายเหมือนอ่านหนังสือเล่นๆ แต่อันเนี้ยมันเอาไว้อ่านหนังสือแบบนั่งแบบ proper ได้ และที่สำคัญเวลาแบบนั่งทำงานอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันแบบตอบโจทย์มาก เดี๋ยวจะเอาโน้ตบุ๊กมาทำให้ดูด้วย แต่ว่า anyway บอกก่อนว่าทำไมถึงเลือกซื้อหมอนอันนี้นะคะ เพราะว่าแบบพอคลอดน้องใดๆกลับไปทำงานมานานแล้วเงี้ย ก็เริ่มรู้สึกแบบปวดคอบ่าไหล่อีกแล้ว แล้วก็เลยคิดว่าแบบ ตอนกลางคืนที่นั่งทำงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่คือนั่งโต๊ะนานๆอ่ะไม่ชอบละกันคืออยากเปลี่ยนท่าทางอิริยาบถบ้างก็เลยเห็นหมอนตัวนี้แล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจเพราะว่านอกจากจะดูแบบวางศอกสบายวางคอมวาง iPad สบายแล้วค่ะไม่มีที่เสียบน้ำเหมาะกับคนชอบกินชานมอัสสัมโมจิมูนโมจิเผือกนุ่มมากแบบเราก็เลยรู้สึกว่าเวลานั่งทำงานไปแบบตอนกลางคืนดึกๆเงี้ยก็นั่งแบบดูดน้ำไปด้วยไม่ต้องลุกไปลุกมาก็รู้สึกว่าสบายแล้วเนี่ยแผ่นมามันก็มีช่องแบบ วางขาได้แบบพอดีพอดี
รอดออกมา
พอดีพอดีใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงแบบวัสดุอะไรอย่างงี้ต่อเพราะว่าตอนแรกก็กลัวว่านั่งนานๆแล้วมันจะร้อนเพราะเวลาถ้าเอาหมอนตัวเองอะแต่ก่อนอะเอามาพิงอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบร้อนไม่สบายแต่วัสดุเขาอะเนี่ย มันเย็นมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบข้อดีข้อเสียที่เจอมีอะไรบ้างนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่าแบบทำไมน้องปุ้ยถึงชอบ เก้าอี้ตัวนี้มากเป็นเซ็ตหมอนอ่านหนังสือนั่นแหละ happy มากเพราะว่าคือมันรองรับได้หลายอย่างเนี่ยจะนั่งทำงานใน iPad ใช่ป่ะพี่ชายมันก็มีแบบ ที่วางแขน proper เขียนหนังสือได้หรือว่า even ว่าใช้แบบแล็ปท็อปนั่งทำงานเนี่ยก็รู้สึกสะดวกหรือว่าแบบจะแค่เอามานั่งเนี่ย อ่านหนังสือ ก็รู้สึกมันแบบสบายอะแล้วก็นอกจากการที่มันรู้สึกว่าใช้ได้หลากหลายวัตถุประสงค์แล้วอะคือวัสดุอะมันเย็นมากมันเป็น Hyper Memory Foam นะคะเนี่ยสัมผัสมันจะแบบเย็นเย็นแล้วไม่ใช่แค่แบบจับไปจับมาเย็นแค่แวบๆนะเว้ยคือมันนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือเป็นแบบหลายชั่วโมงเงี้ยก็ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกแบบเหงื่อออกเหนอะหนะแล้วนอกจากนั้น นอกจากนั่งสบายแล้วทุกคนมันมีช่องอเนกประสงค์แบบเยอะมากอันเนี้ยตรงเนี้ยก็จะเห็นชัดว่ามีที่ใส่แก้วน้ำเนาะ ขนาดใหญ่ก็ใส่ได้ <laughs> เคยลองเอาแก้วน้ำลูกมาใส่ ตูดใหญ่เอ๊ะก็ใส่ได้ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้พอเพิ่มเหมาะกับเราที่แบบทำงานไปกินไปไม่ลุกไปไหนเลย
ไม่รู้ไปไหนเลย
ยังไม่หมดแค่นั้นไม่ใช่แค่ไม่ลุกไปเติมน้ำไม่ลุกไปไหนทั้งนั้นเพราะอะไรด้านข้างนี้มีช่องใส่มือถือเนี่ยมีช่อง2ช่องนะคะอันนี้ช่องเล็กสุดแล้วก็มีช่องใหญ่ขึ้นมาน้องปุ้ยว่าแบบอันนี้ก็ใส่พวก charger โทรศัพท์ก็ได้ charger โทรศัพท์ไม่พอทุกคน ฝั่งนี้กว้างมากจ้ะ ใส่ charger คอมก็ได้คือไม่ต้องลุกไปไหนเลยก็เหมาะกับคนที่แบบอาจจะแบบมีวันที่ work from home ใช่ไหมก็นั่งทำงานไปยาวๆเอ้ยแต่ anyway จะบอกว่าสิ่งที่สำคัญไปกว่าแบบวัสดุเย็นสบายแบบช่องเก็บของเยอะน้องปุ้ยรู้สึกว่ามันแบบ นั่งแล้วมันอาการแบบปวดหลังแล้วก็ปวดบ่าไหล่อะลดลงชัดเจนมากพี่ชายเพราะว่าไอ้หมอนตัวเนี้ยมันออกแบบตามมาตรฐานที่รองรับเรื่องสรีระของข้อศอกแล้วก็หลัง จะเห็นว่าเดี๋ยวเรามีรูป insert ให้ดูแหละว่าเพราะว่าปกติอะถ้าไม่มีหมอนเซตเนี้ยน้องปุ้ยจะเอาหมอนโง่ๆของเราหมอนนอนอะมาพิงแล้วมันก็จะมีช่องอยู่ด้านหลังเนี้ยก็รู้สึกว่ามันนั่งแล้วมันไม่ support เต็มที่แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยหมอนมันจะมีความโค้งแล้วมารองรับหลังพอดีเด้แล้วข้อศอกก็คือแบบวางสบายเพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่าแบบ มัน ทำให้เราแบบลดอาการปวดหลังไปได้เยอะมากเหมาะกับเราที่ขยันทำงานถึงดึกดื่น
ไม่จริงหรอก
เปล่า บางทีก็ดูซีรีส์
เฮ้ย
บางทีไม่เพราะเวลานอนดูซีรีส์อย่างงี้ก็เคยหล่นใส่หัวไงก็เลยหลังๆก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราก็ได้นั่งบนเตียงตูดก็สบายแค่จะบอกว่าเนี่ยมันวาง iPad วางอะไรเงี้ยมันก็ไม่ร้อนตัวเราไงปกติถ้าเราจะดูเองเราก็แบบวางคอมวาง iPad ไว้บนตัวบนหมอนที่มันไม่ proper อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยโอเคทีนี้ ไอตัวอ๋อปลอกหมอนเขาคือจะบอกว่าข้างในมันเป็นhypo memory hypo คืออะไร
ไฮโปคืออะไรวะ
ฮิปโปหรือเปล่า
ฮิปโป memory foam
ไม่รู้ hyper memory foam อันนั้นน่ะลืมบอกว่ามันคือข้างในที่แบบมันคืนตัวง่ายแต่ด้านนอกอ่ะเขาเรียกว่าแบบ Snow Max คือมันเป็นผสานความทั้งแบบคืนตัวดี Snow Max ที่แบบเย็นแล้วเขาบอกว่าคนที่แพ้ง่ายผิวแพ้ง่ายอ่ะอันเนี้ยอ่อนโยนต่อผิวด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าครบจบนะคะหลังจากใช้มาเดือนกว่าก็คือแบบ happy มากเด้อ แล้วนอกจากจะแบบมีการใช้งานที่หลากหลายนั่งทำงานเล่นมือถือแบบอ่านหนังสือได้ใช่ปะบางทีอ่ะปุ้ยก็ไม่ค่อยชอบนั่งอยู่ในห้องคนเดียวอันนี้ก็คือนั่งอยู่บนเตียงใช่ปะเอาวางไว้แต่บางทีปุ้ยก็อยากจะไปแบบ mingle กับคนอื่นที่ห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยปุ้ยก็ยกสิ่งนี้ไปเลยจ้าเนี่ยคือแม่งเบามากไปได้เลยเฮ้ยเสื้อเด้งแต่ว่ามันเบามากก็คือเราสามารถยกแล้วก็แบบเอาไปวางพื้นแล้วก็นั่งแบบคุยกับคนอื่นไปด้วยได้ไม่ต้องอยู่ในห้องคนเดียวอ่ะขอบอกก่อนว่าเขามีรับประกันด้วยนะ พอได้สินค้าแล้วอะรู้สึกว่าไม่พอใจไม่ happy อะไรเงี้ยสามารถส่งคืนได้แต่ต้องในสภาพสมบูรณ์นะทุกคนภายใน7วันสามารถเคลมได้เลยก็คือต้องอยู่ในสภาพที่ดีแต่รู้สึกว่าแบบไม่ support ซึ่งเอาจริงๆว่าไม่น่ามีใครส่งคืนเพราะว่าที่นั่งมาเองแบบเดือนกว่าก็รู้สึกว่าสบายอ่ะและที่สำคัญนะคะเขามีแบบช่องทางแบบขายหลากหลายช่องทางมากก็คือมีทั้งทางแบบ Shopee Official Website ของเขาแล้วก็ทาง Facebook Page แต่ว่าถ้าอยากได้ส่วนลดนะคะต้องสั่งซื้อที่ Official Website เท่านั้นซึ่งสามารถกรอกโค้ดส่วนลดจากช่องเราได้เลยนะคะก็คือพิมพ์ KHR10 นะคะก็จะได้ส่วนลดไปเลย 10% ถ้าใครอยากได้อย่าลืมนะ Official Website เท่านั้นนะคะที่จะลดก็กรอกโค้ดตึ้งตึ้งตึ้งลดไปเลยค่ะ โอเคคิดว่าหลายๆคนดูแล้วก็น่าจะสนใจเพราะว่าน่าจะยังมีคนที่แบบมีวันที่ work from home อยู่บ้างนะคะหรือว่าใครที่แบบสายซีรีส์สายอ่านหนังสือตอนดึกๆอะไรเงี้ยทำงานเสร็จนั่งดูซีรีส์นั่งดูหนังสือปุ้ยว่าตอบโจทย์มากลดอาการปวดหลังปวดคอบ่าไหล่ได้ดีนะคะแล้วหลังจากนี้นะคะเราจะพาไปคุยกันเรื่องอะไรก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะรอบหน้าเจอกัน ตึงตึงตึง